กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับกับเอกนะครับใน Channel V Thailand I Am Siam by เอช ที ซี นะครับและแขกรับเชิญที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นนักร้องหญิงคุณภาพของวงการเพลงไทยมาตลอด สิบ ปี กับอัลบั้มชุดที่ แปด At Prime Time นั่นเองนะครับที่มาพร้อมกับความพิเศษมากมายเลยทีเดียว นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่ปานธนพรแวกประยูรครับผม สวัสดีครับนี่ ทุกครั้งนะฮะที่พี่ปานมีผลงานอัลบั้มอ่าหรือมีมิวสิกวิดีโอมีซิงเกิลก็จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็อัปเดตงานกันอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะมาพูดถึงงานในอัลบั้มชุดที่ แปด นี้ At Prime Time นะฮะก็อย่างที่เอกได้บอกไปว่าพี่ปานเนี่ยนะครับถือว่าเป็นนักร้องหญิงที่
ค่ะ
มีผลงานออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ฟังนะครับแล้วก็ได้รับการต้อนรับแล้วก็ตอบรับจากแฟนเพลงแฟนคลับเนี่ยที่ มาตลอด
ค่ะ
การันตีจาก รางวัลต่างๆ จากเวทีต่างๆ เยอะแยะต้องบอกว่าเยอะมาก เยอะมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมครับพี่ปานครับพี่ปานยึดหลักอะไรในการทำงานตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาถึงแบบ ทำให้เรานี่อยู่ในตรงนี้แล้วก็ยังคงครองใจทุกๆคนมายาวนานขนาดนี้ครับ
ก็ ในครั้งแรกยึดความตั้งใจก่อนนะคะยึดความตั้งใจเสร็จแล้วพอเราทำไปทำไปเรื่อยๆเราจะรู้ว่าความตั้งใจอย่างเดียวไม่พอ
อืม อืม
มันต้องยึดหลายอย่างค่ะตั้งใจด้วยแล้วก็ให้เกียรติคนทำงานร่วมกันด้วยเพราะว่าการทำงานแบบนี้ถ้าเราไม่ใช่คนที่ทำงานเองเนี่ย
ครับ อืมอืม ครับ
เราจะเอาทุกอย่างอย่างที่เราต้องการไม่ได้ต้องคุยต้องต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ยึดหลักความซื่อสัตย์ต่องาน
ไม่ได้อืม ครับ อืม
คือหมายความว่าเวลาที่ทำงานก็นอกจากใส่ความตั้งใจลงไปแล้วเนี่ยพอความตั้งใจมันมีพื้นความซื่อสัตย์มันจะเป็นมันจะเป็นในเรื่องของแบบ
ครับ
ร้องแล้วต้องพยายามทำให้มันได้ก่อนก่อนที่มันจะใช้อิเล็กทรอนิกส์หรืออะไรก็ตามเป็นเครื่องช่วยเราต้องพยายาม
อืม อ๋อ อือฮึ
ทำด้วยตัวเราให้ได้ก่อนเพราะว่า
อือฮึ
เราต้องตระหนักว่าเพลงที่เราร้องไปในวันนี้เนี่ย
ครับ
เราแก้ไขได้เยอะแยะแต่เวลาที่เราไปร้องให้คนฟังสดๆเราแก้ไขมันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้มันเกิดความใกล้เคียงให้ได้มากที่สุด
อา อืมอืมอือฮึ อืมนี่ความตั้งใจการให้เกียรติเพื่อนร่วมงานแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่องานนะฮะเลยแน่นอนนะครับทุกๆคนเนี่ยนะครับได้เห็นผลงานที่เป็นแบบผลงานคุณภาพของพี่ปานมาตลอดนะครับผมสิบปีแล้วครับพี่ปานครับผม
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ในส่วนตัวเนี่ยสิบปีนี้พี่ปานได้อะไรจากตรงนี้บ้างครับ
โอ้โหเยอะเยอะจริงๆ
อืม
สิบปีเนี่ยอยากจะบอกว่าตัวเองเปลี่ยนทุกปีคือเปลี่ยนหมายความว่า
อืม
วิธีคิด
ครับ
อะไรหลายๆอย่างอย่างเมื่อก่อนเราก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นอย่างเงี้ยเราเข้ามาตอนยี่สิบสี่เราก็เราก็พยายามทำอะไรแบบเอาแต่ใจ
ครับ อา
ในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยในเวลาที่เราทำงานไปเรื่อยระยะทางสิบปีเราเจอผู้คนมากมายคนคนที่เขารักเราจริงๆก็มี
อือฮึ อือฮึ อืม
หรือว่าคนที่เขามาแบบแบบเป็นเรื่องของธุรกิจก็มีมันมันเจอเยอะ
อา ครับ
เพราะฉะนั้นมันให้อะไรเราเยอะมากอะค่ะเรียนรู้ตลอดเวลาจริง
มันได้เรียนรู้ตลอด หลังจากนี้ก็เหมือนกันพี่ปานก็จะคง
ๆก็ต้องเรียนรู้ต่อไปค่ะพี่ว่ามันไม่จบอะตราบจนเราตายนะ
เรียนรู้ไปต่อไป อือฮึ เนาะนะครับอ่ะแล้วสิบปีร้องเพลงพวกเราให้พวกเราฟังมาโดยตลอดเลย ในต่อต่อไปหลังจากนี้หลังจาก สิบ ปีนี้นะครับ พี่ปานยังจะคงร้องเพลงแน่นอน แล้วมีอะไรอย่างอื่นที่ที่ที่ยังอยากจะทำอีกบ้างไหมครับ
เออก็มีนะคะมีมีอีกหลายด้านแต่ก็ยังยังยังไม่ไม่มีโอกาสที่ดีพอนะคะแต่ร้องเพลงคงร้องอะค่ะคงร้องไปเรื่อยๆแน่ๆเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราถนัดแล้วก็รักอะไรเงี้ยก็อาจจะมีทางอื่นค่ะเดี๋ยวต้องรอดูจังหวะด้วย
อือฮึ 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 ครับ อือฮึ อ่านะครับผมเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คงน่าจะมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยนะครับเข้ามาขอคำแนะนำหรือขอคำปรึกษาในเรื่องของการทำงานวงการเพลง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อกับพี่ปานแล้วก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันที่มีพี่ปานนี่เป็นแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ของเขาพ
อือี่ฮึ
ปานมีอะไรอยากจะแบบแนะนำหรือบอกให้คำปรึกษากับพวกเขาบ้างไหมครับ
อืมก็คือถ้าถ้าได้ฟังกันมาตลอดสิบปีใช่ไหมคะเราก็จะเห็นก็น้องๆก็จะได้เห็นนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงในในการใช้เสียงก็ดีหรือการทำงานก็ดี
อือหือ ครับ
มันมันจะเห็นการพัฒนาการของมันเอง
อือหือ
แต่ต้องฟังอย่างตั้งใจนะคะว่าว่าวิธีการมันจะเปลี่ยนไป
อือหือ ครับ
นะคะก็ให้ศึกษาจากสิ่งนั้นน่ะคือเรา
อ่า
เราทำงานตรงนี้เราจะอยู่นิ่งไม่ได้อะค่ะแต่เราอาจจะมีแนวทางที่ชัดเจนได้แต่ว่าเราต้องพัฒนาฝีมือให้มันเกิดให้มันเกิดความแตกต่างในในในทุกๆอัลบั้มที่มันที่มันเป็น
อือหือ อืม พัฒนา อืม ไม่ใช่แบบเดิมๆเหมือนกันในทุกๆอัลบั้ม
ใช่แต่เรามีแนวทางได้แต่ว่าวิธีการข้างในค่ะ
อ่า นะครับโอเคเอาละครับและสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นการพิสูจน์ความสำเร็จนะครับของพี่ปานก็คือเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้นั่นเองนะครับกับปานธนพร
ค่ะ ค่ะค่ะ
On My Own คอนเสิร์ตนะครับที่หลายๆคนทุกๆคนที่ได้ไปดูในคอนเสิร์ตครั้งนี้ต่างประทับใจเยอะมากๆพี่ปานร้องเพลงแบบจุใจเลยหลากหลายสไตล์ด้วยเป็นยังไงบ้างครับในวันนั้นครับพี่ปาน
อืม <chuckles> ค่ะ ชื่นใจค่ะบอกตามตรงว่าคือเราเพราะว่าเราเราทำงานเราไม่แน่ใจเราไม่เคยเห็นว่าแฟนเพลงเราเป็นใครบ้าง
อือหือ ฮะ อืม
ใช่ไหมคะนอกจากแฟนคลับอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เราก็จะต้องเดาเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะร้องให้เก้าอี้ฟังเยอะไหมอะไรเงี้ยนะมันเพราะว่าเพราะว่าทุกคนคือมันมีงานเยอะมากๆในวันนั้นอะไรเงี้ยก็ชื่นใจมากเห็นแล้วหายเหนื่อยแล้วทำให้รู้สึกว่าโอ้สิบปีมีคนฟังเรามาขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่ายิ่งเวลาเพลงบางเพลงบางช่วงคือทุกคนร้องได้หมดอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืมเรามีเพื่อนเยอะจังเลยอย่างเงี้ย
อืม <laughs> โห อืม อือหือ ขนาดนี้เลยอืม อืม อ่าได้เห็นแล้ว
ได้เห็นแล้วอะไรเงี้ย
ได้เห็นแล้วนะครับว่าสิบปีที่ผ่านมามีใครฟังแล้วบ้างแล้วก็เป็นแฟน
ค่ะ ค่ะ
ตัวจริงกับพวกเราบ้าง
เห็นชัดมากขอบคุณจริง
นะครับเอาละครับมาถึงณวันนี้อัลบั้มชุดที่แปดแล้วนะครับกับสิบปีเต็มพอดีเลย
ๆค่ะ ค่ะ
At Prime Time
ค่ะ
อ่าต้องการสื่อถึงอะไรครับเอาชื่ออัลบั้มก่อนละกัน
อืมพี่ว่ามันเป็นช่วงเวลาดีๆจริงๆมันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับเราด้วย
อืม ครับ
ได้มากๆคือก่อนอื่นต้องบอกว่าต้องดีสำหรับนักร้องก่อนดีสำหรับคนที่กำลังจะสื่อออกไปก่อนนะคะคือมันเหมือนกับว่าถ้าเราทำงานมันต้องเขาเรียกอะไรมันต้องมีคนคนส่งคนรับอะไรเงี้ยวันนี้เราเป็นแค่คนส่ง
อ่า ครับ อืมอืม อืม
แต่ว่าพอเราเห็นว่าเรามีคนรับเรามากขนาดนี้
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกมันมันเต็มอิ่มกับ
เต็มอืม
กับกับช่วงชีวิตที่เราผ่านมาแล้วเราได้อะไรจากมันเยอะมากแล้วเราอยากจะตอบแทนเขาเนี่ยเราจะตอบแทนด้วยอะไรก็ต้องเพลงเพราะเราเป็นนักร้องค่ะ
อืมอืม ครับ อืมเพลง นี่ก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับที่อยากจะมอบ
ค่ะ
อีกหนึ่งความสุขอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับให้กับทุกๆคนนะฮะโดยเปิดตัวออกมาด้วยเพลงแรก
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มีความรู้สึกโอ้โหฟังแล้วยิ้มอบอุ่น
<laughs> อบอุ่น
สบายๆแตกต่างจากพี่ปานธนพรที่ผ่านมาโดยที่เพราะแน่นอนนะฮะว่าที่ผ่านมาต้องตรงๆแรงๆ
มาก <laughs> ใช่
เออกับเพลงของเธอใช่ไหมครับ
จริงๆอย่างนี้มันก็สื่อตรงเพลงของเธอก็ไม่ได้ทิ้งความตรงค่ะในภาษาก็เพียงแต่มันเหมือนกับมันเหมือนกับคนมันก็เหมือนกับผู้หญิงขี้โมโหคนหนึ่งแล้ววันหนึ่งมันมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอีกมุมหนึ่งของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวลาที่เราอยากจะพูดอะไรหวานๆอ่ะเราก็พูดได้แค่เนี้ย
อืม อืม อ่า ครับอืม อืม
แต่มันก็ตรงเราก็จะพูดได้แค่นี้ว่าเออเราเราขอบคุณจริงๆเพราะมันไม่มีคำไหนที่จะบอกได้มากกว่านี้
ก็ตรง อืม นี่นั่นเองนะครับกับต้องสิ่งที่ต้องการสื่อออกมาในเพลงนี้แต่เมื่อมีเพลงแล้วก็มีมิวสิกวิดีโอก็ยังคงเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิม
อืม ค่ะ อ่า ก็จำเป็นที่ต้องเป็นอย่างนั้น
นะ <laughs> ต้องมีคำเด็ดเด็ดอ่าแรงๆเอ้ย
<laughs> อืมก็ต้องมีค่ะต้องมี
ช็อตเด็ดเลย
คือจริงๆต้องบอกว่าหลายคนมาถามเหมือนกันว่าเออพี่ปานเพลงมันก็
อืม
soft จะตายทำไม
เออ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเอ้ยเราเราอย่าเพิ่งไปเราอย่าเพิ่งไปอินกับกับคำพูดตรงนั้น
นะครับ อ่า
ขอให้ดูภาพรวม
อืม
ให้ดูว่านักแสดงถ่ายทอดอะไร
ครับ
ให้ดูว่าอย่างที่พี่เต๋าที่เขาเล่นเขาเล่นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นเป็นซีนที่เขาจะต้องต้องด่า
อืม อืม
คนรักของเขาเนี่ย
อืม
แต่ให้ดูที่สีหน้าของเขาเขาเจ็บปวด
เจ็บปวดที่ต้องพูดที่ต้องบอก
หน้าเขาเจ็บปวดค่ะจริงๆแล้วขอให้ดูให้ลึกกว่านั้น
อืม เออ
นะคะมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนคนหนึ่งจะแบบอยากทำร้ายคนรักแล้วก็ตัวเองอยู่ในภาวะกดดันที่ที่ที่แบบวันนี้ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะไรแบบเนี้ย
ครับ อ่า อืมอืม
มันก็เป็นภาวะกดดันของมนุษย์หนึ่งคน
ครับ
ว่าถ้าถามว่าถ้าเราเป็นเราเราเจอเหตุการณ์อย่างนั้นเราอาจจะแรงกว่านี้ก็ได้
เออใช่
เราอาจจะไม่มีสติที่จะนิ่งอย่างนี้ได้ก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ได้พี่เต๋าสมชายเนี่ยแหละครับมาถ่ายทอดพร้อมกับนางเอกที่ก็เอ
ค่ะค่ะ ก็เล่นอยู่ได้เหมือนกัน <laughs> ก็เล่นกันอยู่ได้เหมือนกันนะเออ
่อทำงานร่วมกับพี่ปาน <laughs> อะไรนะฮะ เล่น <laughs> เล่นกันอยู่ได้
เล่นอยู่ได้เหมือนกัน
<laughs> ชมพู่อ่าชมพู่อารยานั่นเอง
ค่ะคุณชมพู่ ซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องมากอะค่ะเพราะว่าน้องก็ทำงานง่ายมากแล้วเนื่องจากก็สนิทกันส่วนตัวก็แทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากมายแล้วก็แค่โทรไปน้องมีคิวน้องก็มาอะไรเงี้ยน้องน่ารัก
อืม อืม ครับ อ่า นะครับหลายๆคนเนี่ยนะครับได้ดูกันแล้วและแน่นอนนะครับว่ามิวสิกวิดีโอของพี่ปานอ่าดูแล้วต้องมีภาคต่อ
แน่นอนอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งอันนะคะก็สำหรับแฟนเพลงนะยิ่งยิ่งยิ่งสิบปีแบบนี้ธรรมดาไม่ได้
อ่า ครับ อืม
หลายคนจะบอกโอ้ยเพลงไม่ค่อยศาสตร์เลยไม่อะไรอย่างเงี้ยบอกอ้าวเอามันเหมือนกับว่าเราอยากขอบคุณก่อนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวถัดจากเนี้ยมันจะมีอะไรให้คุณเจ็บปวด
อันนาอืม เอาละครับ
เออมันจะมีอะไรให้คุณเจ็บปวดใช่
ภาคต่อนี่แหละครับ นั่นก็คือเพลง
เหมือนตายทั้งที่ใกล้กัน
ตายละโอเคอันเนี้ย <laughs> มาละเห็นไหมแค่ชื่อเพลงมันมาละเหมือนตายทั้งที่ใกล้กัน
มันมาละมันมาละ <laughs> ค่ะ
นะครับซึ่งเพลงนี้อ่ะให้พี่ปานพูดถึงเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่ต้องการสื่อในเพลงนี้ก่อนแล้วกันครับ
มันเป็นเพลงที่พี่ว่ามันเศร้าลึกอะค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องเหมือนว่าเรามีคนรักอยู่ด้วยกันนะเราเหมือนเราเห็นแต่กายเนื้อเขาอะ
อื
เห็นแต่กายเนื้อเขาแล้วเราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าใจเขายังอยู่กับเราไหม
ม โอ้
ซึ่งมันพี่ว่ามันจะเจ็บปวดกว่าการที่เลิกลากันไปเลยดีกว่า
เออใช่เพราะมันอยู่ด้วยกันอืม
แต่เนี่ยมันอยู่ด้วยกันตลอดมันแต่แบบเอ๊ะมันมันคลางแคลง
ครับ
ว่าเอ๊ะเขายังรักเราอยู่หรือเปล่าเขาเลยแต่ว่าชีวิตปกติอะไรเงี้ยพี่ว่ามันเจ็บปวดกว่ามาก
อืม อืม นะครับเหมือนตาย
ค่ะ ทั้งที่ใกล้กัน
ทั้งที่ใกล้กันแล้วก็ได้อีกหนึ่ง
ค่ะ อีกหนึ่งนางเอกเหมือนกันเป็นนางเอกผลไม้เหมือนกัน <laughs> แก๊งแก๊งนี้
นางเอกมิวสิกวิดีโอ ใน เออใช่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 เออแตงโม
น้องแตงโมน้องแตงโมเข้ามาเชือดเฉือนกับน้องชมพู่
เออแตงโมภัทรธิดานั่นเอง
เล่นกันไม่ยอมกันเลย
เป็นไงบ้างครับพี่ปานได้เห็นยัง
เห็นค่ะเห็นแล้วก็วันที่เขาถ่ายก็ไปก็ไปอยู่กับเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นเขาถ่ายกันหามรุ่งหามค่ำ
อ๋อ เขาก็ นะ
สงสาร
อินกันอยู่แล้วนะพวกนี้
การจะเป็นนางเอกได้นี่ยากมากนะคะท่านผู้ชม
เอาไหมพี่
<laughs> ไม่อะค่ะเห็นทุกคนทำงานแล้วโชคดีน้อง
โอ้โหตอบแบบ <laughs> คือตอบแบบไม่อะ
ไม่อะ
ไม่เลย
ต่อฉันสวยก็เธอฉันก็ไม่ทำ
<laughs>
บ้าหรือเปล่า
เออนะครับก็เดี๋ยวในเรื่องราวมิวสิกวิดีโอเป็นอย่างไรนี่หลายๆคนอยากรู้กันแล้วว่าภาคต่อของอันนี้เพลงของเธอเนี่ยนะครับก็จะได้ดูกันในวันนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นปฐมทัศน์ด้วยนะครับผมนี่ได้ดูกันนะฮะสำหรับเพลงเหมือนตายทั้งที่ใกล้กันนะครับผมโอเค
อ่าถมเลิกเลย ใกล้กัน
สุดท้ายครับพี่ปานครับ
ค่ะ
ฝากถึงทุกคนหน่อยครับผม
ค่ะตอนนี้ก็มีซิงเกิลสองนะคะเหมือนตายทั้งที่ใกล้กันก็คือก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะชอบกันหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ตั้งใจทำเพราะว่าสิบปีทั้งทีเราจะทำอะไรที่อยากจะแตกต่างออกไปแล้วก็ถ้าเศร้ามากก็ต้องขอโทษด้วย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อยากให้เศร้ามากแต่ว่า
เอาแล้ว <laughs> บิวแล้วเศร้าแล้ว
เนื่องจากเนื่องจากหลายๆอย่างมันพาไปให้เศร้าก็ขอฝากซิงเกิลสองด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ฟังเพลงด้วยกันมาสิบปีเต็มค่ะ
นี่นะครับแล้วก็จะยังคงฟังต่อๆไปอย่างแน่นอนสำหรับแฟนเพลงนะครับผมหลายๆคนนะฮะ
จะพยายาม <laughs> ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ปานอีกครั้งหนึ่งต้องบอกว่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ยินดีมากค่ะ
มาอยู่กับ I Am Siam ของเราตลอดทุกครั้งเลยแล้วก็ครั้งต่อๆไปด้วยแน่นอน
จะมาเต็มวีเจอยู่แล้ว
<laughs> นะเขามี วี เจ Search รุ่นใหม่พี่ที่กำลังรับสมัคร
รุ่นรุ่นไม่ได้แล้วมั้ง
เออสมัครไปแล้วอะไรนะ
รุ่นรุ่นไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> เหรอ
ลองดูไหมพี่ ลองเทสดูไหม
พี่อายเขา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับสำหรับเหมือนตายทั้งที่ใกล้กันปฐมทัศน์กับเราในวันนี้นะครับผมและเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งช่วงของ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
I Am Siam Sara ของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่ปานธนพรมากๆเลยทีเดียวนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
เหมือนตายทั้งที่ใกล้กันครับเชิญครับ
ว่ามันจะจบเมื่อไร